โอ้ยชื่นใจโอ้ยอากาศเย็นนะคะ อากาศดี อุ้ยวัวกำลังมานะคะ ข้าวใหม่ดูวัวนะคะ ข้าวใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ข้าวใหม่นั่งรถเข็นนะคะ มารับอากาศดีๆนะคะ รับอากาศดีๆยามเช้า ข้าวใหม่ก็มีรถเข็นนะคะ รถเข็นคันนี้เป็นรถเข็นของ พี่มีบุญนะคะ มีบุญเนี่ยที่เป็นแมวที่ดังมากๆนะตอนนี้นะคะ ดังมาตั้งนานแล้วนะคะ น้องมีบุญนะคะ ที่ มีน้องออมนะคะ น้องออมน้องมีบุญบ้านของน้องมีบุญนะคะ FC หลายท่านคงรู้จักกันนะคะ น้องมีบุญ ซึ่งคุณแม่น้องมีบุญเนี่ย คุณแม่กับคุณพ่อน้องมีบุญเนี่ย ได้ให้รถคันนี้มากับทาโร่นะคะ ให้รถมากับทาโร่ มีให้มา2คันนะคะ คันหนึ่งก็จะเป็นคัน เป็นตะแกรงอะนะคะ อีกคันหนึ่งก็เป็นคันนี้นะคะ ทีนี้พอทาโร่จากไปแม่แกงก็เก็บไว้นะคะ เก็บไว้เผื่อได้ใช้กับลูกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พาลูกไปเดินไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็ได้มาใช้กับข้าวใหม่และข้าวสวยนะคะ <laughs> ข้าวใหม่ได้นั่ง2ครั้งหรือ3ครั้งแหละคันเนี้ย โอ้ยชื่นใจอากาศดีอะลูก โอ้ยอากาศดีชื่นใจ ดูนะคะ ดูเขารับอากาศนะคะ อากาศดีชื่นใจ เฮ้ย เนี่ย มรดกของพี่มีบุญตกทอด มาถึง <laughs> นะข้าวใหม่ <laughs> ตั้งแต่รุ่นทาโร่มาถึงข้าวใหม่นะคะ โอ้ยชื่นใจ โอ้ยอากาศเย็นนะคะ อากาศดี อากาศดีชื่นใจนะคะ อุ้ยวัวกำลังมานะคะ ข้าวใหม่ดูวัวนะคะ เขาปล่อยวัวออก เขาปล่อยวัวออกมานะคะ วัวกำลังมา โอ้โหดีเลย เนี่ยค่ะ ไปนู่นแล้ว ข้าวใหม่เห็นวัวไหมลูกวัววิ่งเยอะเลยเหรอ วัววิ่งเยอะเลยเหรอลูก เอ้ย วัววิ่งเยอะเลย อากาศเย็น ชื่นใจนะคะ แม่กับลูกเช้าๆจะมานั่งอยู่ตรงนี้ มีองครักษ์ของเราคือพี่กี้นะคะนี่เฝ้าไม่ห่างนะคะ พื้นที่ไม่ค่อยเรียบค่อนข้างจะเข็นยากนะคะยาก เอ้ย เย็นชื่นใจจังเลย ดูนะคะลมพัดใบไม้เย็น เบาๆนะคะ เดี๋ยวคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวแม่จะ หาวิธีพาออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะ บรรยากาศดีดีโอ้ย บรรยากาศดีเหรอลูก ฮะทำไม เช้าเช้าลมจะแรงนะคะเนี่ยค่ะ ลมจะแรงจะเย็นสบายเลยนะคะ มีพี่กี้คอยเฝ้าด้วยนะคะ เย็นมากๆเลยมานั่งรับลมตรงนี้โอ้ยสุดหล่อของเรา ใส่แว่นตานะคะเครื่องแต่งตัวเยอะนะคะคุณย่าส่งมาให้เยอะเลย ขอบพระคุณคุณย่ามากๆเลยนะครับทำให้ข้าวใหม่มีเครื่องแต่งตัวเยอะเลย <laughs> ดูนะลมเย็นนะคะลมเย็น โอ้ยสดชื่นมากเลยนะคะ ช่วงเช้าตรงนี้มันจะร่มนะคะตรงนี้จะไม่มีแดด และจะเย็นดีมากๆเลย ทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะตรงนี้จะดีมากๆเลยนะคะแม่เกียงก็จะมานั่งเล่นตรงนี้บ่อยๆนะคะตั้งแต่มีเอาเปมานั่งตรงนี้แล้วก็มานั่งแทบทุกวันนะบางทีนั่งกินข้าวนั่งกิน กาแฟนั่งกินอะไรชมวิวตรงนี้นะคะ นั่งทำคลิปทำอะไรตรงนี้เย็นสบายมากๆเลยนะคะ ได้มองไปที่ทุ่งนาดูนะคะสุดหล่อของเรา หล่อมากๆ <laughs> หล่อมากๆเลย ชายหนุ่มน้อย นั่งอยู่กับดอกไม้ พา FC ชมวิวครับ <laughs> สาวๆไม่ออกมาเขาสวยนี่ออกมาไม่ได้เลยนะคะเกรงนะคะเขาจะเกรงแล้วเขาจะ โวยวายนะคะเขาสวยอ่ะเขาจะไม่อยู่นิ่งเหมือนข้าวใหม่ข้าวใหม่นี่นิ่งมากเราให้ทำอะไรก็ทำนะคะ
ดอกไม้ที่เห็นว่ามันดูสวยมาใส่จะกัน ได้ถามมันไหมว่าโดนบังคับหรือสมัครใจ
ใส่เพลงให้กับบรรยากาศของข้าวใหม่นะคะ โอ้ย ไม่กล้าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะผิดกฎ YouTube นะคะ เขาไม่ให้มีเพลงเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะผิดกฎเข้าไป เอาให้เป็นแบบ มีดูแล้วมีความสุขสดชื่นตามข้าวใหม่ไปนะคะ โอ้ย บรรยากาศดีจริงๆเลย ข้าวใหม่ ทั้งหล่อ FC อิจฉาข้าวใหม่ใช่ไหม ข้าวใหม่ได้อยู่บรรยากาศสดชื่น ก็ดีนะคะ มาอยู่ที่เนี่ยมันดีอยู่อย่างนะคะ ดีตรงที่ว่าบรรยากาศดีนะคะ แต่เสียตรงที่ว่าโรงพยาบาลอยู่ไกลนะคะ มันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะ คือ ทุกอย่างเนี่ยจะให้ดีสมบูรณ์แบบไปหมดมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะ ชีวิตคนเราคงไม่มีอะไรเพียบพร้อมทุกอย่างอะนะคะ <laughs> จะเก็บดอกไม้เหรอลูก เดี๋ยวแม่เอาให้ เอ้ย สวยงามมากๆเลย อยากได้ดอกไม้ เอาดอกไม้ใส่หูให้ <laughs> สวยงามมากๆเลยลูก ข้าวใหม่ นิ่ง ไม่ทำอะไรให้ก็นิ่งทุกอย่างนะคะ เห็นลูกๆอยู่ดีมีสุข แม่ก็มีความสุขนะคะ ข้าวใหม่นี่เขาแบบ สดชื่นนะคะ กับบรรยากาศ ตอนเช้าบรรยากาศดี แต่ก็มีบ้างนะคะ บางครั้งชาวบ้านเนี่ยอาจจะมีเผาไฟเผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีตามวิถีชีวิตของเขาที่เคยทำมานะคะ ก็ ยังดีโชคดีว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเขาเผาเยอะเนี่ยลมมันจะพัดออกไปที่อื่นนะคะ ไม่ได้เข้ามาในบ้านเราก็ถือว่าดีมากๆ แต่บางครั้งก็จะมีควันไฟเล็กๆที่เวลาชาวบ้านเขา นึ่งข้าวอะไรกันพวกนี้นะคะ ก็จะใช้ก่อไฟนึ่งข้าวอาจจะมีควันไฟบ้าง รบกวนเราบ้างอะนะคะ แต่ก็ยังไม่เป็นไรอะนะคะ เพราะว่า วิถีชีวิตของชาวบ้านเป็นแบบนี้เนาะ ก็ต้องปล่อยไปตามแบบนี้นะคะ ดูหน้าของข้าวใหม่นะคะ โอ้ย ดูนะคะ สดชื่น มีความสุขจังเลยลูก อากาศเย็นชื่นใจ ชื่นใจมากๆเลย อันนี้กินหญ้านะคะ แม่เก็บหญ้ามาให้เขา ให้เขากินนะคะ เขากินใหญ่เลย <laughs> เคี้ยวใหญ่เลย ปิดท้ายด้วยบรรยากาศสดชื่นครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมคลิปผมครับ ขอบคุณมากๆครับที่ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและแม่ครับ ดูโฆษณาให้พวกผมด้วยครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม